โอเคก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ใน คลิป ที่ผมจะทำแนะนำกิจกรรม สมบัติที่หายสาบสูญเนาะวันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับจุดที่ 2 แล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมสมบัติที่หายสาบสูญนะ โอเคนี่นะครับ สำหรับคลิปแรกเราได้ทำไปแล้วนะครับ จุดที่ 1 ก็คือตรงนี้นะครับผมผมได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะ ก็จะเป็นตรงตามที่ผมทำไปนะครับ อันนี้ ส่วนวันนี้จะเป็นคลิปจุดที่2นะครับ ก็คือตรงส่วนนี้นะครับผม สำหรับใครท่านใดหรือเพื่อนๆยังไม่ได้ทำจุดแรกไปหรือยังไม่ทราบก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมทำไปแล้วเนาะสำหรับตำแหน่งแล้วก็ แก้ puzzle นะครับผมซึ่ง puzzle ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าจะมี 3-4 รูปแบบมั้งถ้าไม่แน่ใจนะครับผมใครที่เหมือนผมก็แก้ตามในคลิปได้เลยแต่ถ้าใครที่ไม่เหมือนก็ ไปดู puzzle ของตัวเองแล้วก็แก้ได้ แต่ตำแหน่งก็ตามที่ผมทำไว้ในคลิปนะครับโอเค วันนี้เราจะมาอยู่ถึงส่วนที่ 2 ก็คือจุดที่ 2 กันนะครับ ซึ่งตรงนี้ พอได้แค่นี้เราจะได้เบาะแสแล้วประมาณนี้อันนี้เราพอรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน เมื่อวานมันก็ไปได้แล้วนะครับ แต่ puzzle ยังไม่ขึ้น ผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ สำหรับตำแหน่งของสมบัติจุดที่
刀は
2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ฟอนเมอินะครับ ตรงนี้เอ้ยฟอนมูเมอิอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็จะ warp ไปตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเอาเรือนะครับ คลิปที่แล้วผมอัดไว้ก่อนนะแต่คลิปนี้ผมมาเล่นสดๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ระหว่างอัดคลิป เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาเรือกันนะครับ แล้วก็จะขี่ไปเนาะ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ การไปนะครับ เพราะมันค่อนข้างไกลนะ มันค่อนข้างไกลมันค่อนข้างกิน stamina นะครับ ว่ายน้ำมันจะ เสี่ยงเกินไป โอเค นี่นะครับ พอเรา warp มาถึงจุดนี้ใช่ไหมของอินาซึมะเราก็มานี่เลยขึ้นเรือแล้วก็ตรงไปต่อเลย นะครับนี่ที่ผม mark ไปในแผนที่นะครับจะเป็นจุดนี้นะ โอเค มาถึงแล้วนี่ครับ วิธีการค้นหาก็เหมือนเดิมนะครับใช้น้องซีรีส์นะ ใช้น้องซีรีส์ตัวนี้ ใช้น้องแล้วก็ให้น้องก็จะมาขุดให้นะเหมือนจุดแรกนะครับ โอเค กดผิด เรามา puzzle กันนะครับ โอเค puzzle ของผมตัวนี้เป็นเปิด3ตรงกลางและตรงบนนะ โอเค ไม่ยากนะครับอันนี้ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ โอเค สำหรับจุดที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีจุดที่ 3 หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีจุดที่ 3 มีจุดที่ 4 ผมก็จะมาทำให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่รู้หรือรอติดตามอยู่ก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้จน เสร็จกิจกรรมแน่นอนโอเค วันนี้ก็ ลากันไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับ